บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ล่ะจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องโบจะพามาชมบรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาว จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวกำลังออกหมากออกรวง ได้กลิ่นอายความหอมของทุ่งนาเนาะจ้า หอมไอดิน กลิ่นไอข้าว ไปอยู่ไสก็บ่มีความสุขส่ำอยู่บ้านเฮา พอได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้จะรู้สึกสดชื่นมาก อากาศดีๆ และบริสุทธิ์ ทำให้เฮาเกิดความอิ่มเอมไปกับอากาศดีๆ ที่หาบ่ได้จากในเมือง ด้วยสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมๆ จากธรรมชาติสีเขียวๆ ของทุ่งนา ไผที่กำลังอยากหนีจากความวุ่นวายกับสิ่งที่กำลังเจออยู่ ต้องมาเจอกับบรรยากาศกลางทุ่งนาแบบนี้เลยจ้า แล้วจะได้พบกับความสงบ เรียบง่าย แล้วอยู่กับธรรมชาติ แบบบ่ได้ปรุงแต่งอย่างที่แท้จริง พร้อมจะได้เห็นภาพการใช้ชีวิตเชิงเกษตร บ่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าว ตกปลา หรือเก็บเกี่ยวพืชผลตามฤดูกาล ท่ามกลางธรรมชาติ กลางทุ่งนาสีเขียวๆ พร้อมกับสูดไอดิน กลิ่นหญ้า และท้องทุ่งนา ความสุขของชีวิตบ่ได้ขึ้นอยู่ที่อาชีพ เงินทอง หรืออำนาจที่แสนจะยิ่งใหญ่ แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจ และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และสงบสุข บ่มีเรื่องวุ่นวายให้ทุกข์ใจ เช่นเดียวกับชาวนาที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีแต่ความพอเพียง ที่อยู่ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ ธรรมชาติที่สวยงาม กลางทุ่งนาสีเขียวขจีอันกว้างใหญ่ ที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามตา เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว และช่วงนี้ก็กำลังเข้าสู่ฤดูหนาว จะถูกปกคลุมไปด้วยสายหมอก ให้เฮาได้ฟินไปกับอีกหนึ่งบรรยากาศดีๆ เนาะจ้า ไผที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพฯ บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ พอได้เห็นแล้วก็จะคิดถึงบ้านเนาะจ้า ชีวิตบ้านๆ เรียบง่าย บ่หวือหวา และธรรมชาติดีๆ ที่เฮาหาซื้อจากไสบ่ได้ นอกจากอยู่บ้านของเฮาเนาะจ้า